สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมเรือยาง Peter Boat ขนาด5เมตร30อีกหนึ่งผลงานนะครับ วันนี้มาส่งกันถึงที่เลยครับ ท้ายเกาะ อันนี้จะเป็น พื้นเก่านะครับ แต่ทำทุ่นใหม่ นี่ภายในเป็นพื้นเก่าของยี่ห้อโซเดียกนะครับ ป้อมนี่เราทำให้เป็นป้อมเล็กนะครับ ป้อม เราติดตั้งพวงมาลัย control แล้วก็ ติดตั้งเครื่องยามาฮ่า60 แรง ตั้งเครื่องยามาฮ่า60 แรงทำสีให้ใหม่นะครับ แล้วติดสติกเกอร์ให้ใหม่ ครับลำนี้ ประกาศขายนานแล้วครับ มีลูกค้าจองมาผมก็ใส่ทุ่นให้เลยครับ ท้องผมได้มาตั้งนานแล้วครับท้องลำนี้ นี่ครับ ดูความสวยของมันนะครับ ข้างในปูด้วยไม้นะครับ ลงเลกเกอร์ให้ลูกค้าหน่อย พอดีเรือลงน้ำแล้วมันเปื้อนหน่อยนะครับ นี่จะเป็นเรือยาง hypalon นะครับ ขนาด5เมตร30ลูกค้าสั่งครบชุดนะครับ ทั้งเทรลเลอร์ ทั้งเครื่อง ทั้งหลังคา ชมความสวยนะครับ ชมไป ดูมุกกว้างนะ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งได้นะครับ ครับ เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีเรือสวยๆจะให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณครับ